โอ้โห สวัสดีครับเพื่อนๆ คุณผู้ชมนะครับนะ โอ้คุณผู้ชม นะ <laughs> ครับ เหมือนรายการทีวีเลย นี่ทีวีภาพมันหดลงมาหน่อยนึงเนี่ย นี่ขอบบนมันนะนี่นะ นี่ก็หดลงมาหน่อยนึง ไม่เต็มจอแล้วมันก็มีเส้น เพื่อนๆอาจจะนับเส้นตรงนี้เล่นก็ได้ครับ เป็นยี่ห้อ Family นะครับนะ ขนาด 21 นิ้วนะครับตัวนี้ นี่เส้นนี้ละเนี่ยเส้นเนี้ยครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเราไปเปลี่ยน C กันดีกว่านะ C มันบวมแล้วล่ะนะครับ ก็คงจะต้องไปเปลี่ยน C มันนะตัวนี้นะ <laughs> เราไปเปลี่ยน C ที่ภาคเวอร์กันดีกว่านะครับเพื่อนๆนะครับนะไปเปลี่ยน C กันดีกว่า Ultra Slim 21FA12 เอ้าทำบ่อยนะเนี่ยเครื่องรุ่นนี้นะครับ เปิดฝาหลังเครื่องออกมานี่เลย ถ้าฝุ่นอย่างนี้เพื่อนๆก็ปัดหน่อยนะครับเพื่อนๆนะ มันเป็นเครื่องแท่นจีนนะครับตัวนี้แท่นจีนรู้สึกว่าจะยอดนิยมเลยนะครับนะ นี่หน้าตาแท่นจีนจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ยอดนิยมเลย ซีมันจะบวมนะครับเพื่อนๆในกรณีของเพื่อนๆมีปัญหาก็ดูด้วยซี3ตัวนี้ก็โละออกนะนี่นะโละออกเลย3ตัวเนี่ยนะ แล้วก็นี่ด้วยนะจะดีมากเลยนะครับอาการมันก็จะหายไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่เลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง กระพำคือเราละพี่น้องเอ้ยแล้วก็มีอะไรอีกล่ะทีนี้โอ้ตรงนี้ต้องดูไอ้จุดบัตรกีด้วยนะเผื่อมันหลวมนะครับมันจะได้จบปัญหาในคราเดียว ถ้ามีอะไรอีกล่ะทีนี้ ก็น่าจะหมดแล้วนะเดี๋ยวดูด้านล่างของลายวงจรสักเล็กน้อยนะครับ นี่เลยเพื่อนๆนะครับนี่ดูด้านล่างนะดูด้านล่างผมพยายามพูดให้ช้าหน่อยนึงแล้วนะเพื่อนนะ ถ้าช้ากว่านี้ก็คงจะไม่ได้การมันจะช้า <laughs> นะครับ C 3ตัวมันอยู่แถวนี้ล่ะเพื่อนๆก็เอาออกเลยนะครับ แล้วก็บัตรกีตรงไอซีเวอร์นี่ด้วยนะให้ความสำคัญนะไอ้นี่คือภาคเวอร์นะครับเพื่อนนะ ตรงไหนอีกล่ะทีนี้มันก็จะพบบ่อยนะในแท่นจีนนี่ซีบวมนะครับแล้วมันก็จะนี่เลยนะครับแล้วก็ซีที่อยู่ภาคจ่ายไฟตรงนี้เพื่อนต้องดูด้วยนะมันจะอยู่แถวๆนี้แหละซีสีฟ้านะครับนะเผื่อบางทีมันดำๆไปแล้ว แล้วนี่มันก็หลวมด้วยนี่เห็นไหมแถวๆนี้นะครับดูแจ็คด้วยนะหลวมไหมหลุดไหมไอซีนี่หลุดไหมนะครับเพื่อนๆต้องดูด้วย มันจะได้ละเอียดตรงนี้ก็พบบ่อยเหมือนกันนะครับแถวๆนี้จะหลุดหลวมนะครับเพื่อนๆนะแต่ในกรณีนี้ตัวนี้อยู่ที่เวอร์นะครับซ่อมภาคเวอร์ก็คือซ่อมภาคจ่ายไฟแล้วก็เปลี่ยนซีที่เวอร์ตัวนี้ด้วยนี่ซีตัวนี้ นะครับทีนี้นะครับก็คือเราดูหมดทั้งเครื่องเลยนะครับมันจะได้จบปัญหานะครับนะเพื่อนๆนะ มันจะได้จบปัญหาไปบางคนซ่อมแต่จุดนี้นะมันก็อาการมันก็เพี้ยนนะครับพอซ่อมจุดนี้แล้วก็มารวนจุดนี้มารวนจุดนี้ก็มาซ่อมจุดนี้แล้วก็มารวนจุดนี้อยู่นี่วุ่นวายไปหมดนะครับเราก็ซ่อมให้มันจบไปในคราวเดียวนี่แหละ ป้องกันเขาจะด่าเราเนี่ยด่านะ <laughs> มันหนักไงมันหนักมันเอามายากแล้วก็ยุคปัจจุบันนี้เนี่ยโอ้โหมันลำบากเหลือเกินนะการเดินทางไปเดินทางมานะครับนะเพื่อนๆครับ <laughs> มันเป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่ายุคนี้เพื่อนก็รู้นะสภาพนะแล้วก็เศรษฐกิจมันจะแย่ ยิ่งผมเนี่ยนะ เขาเรียกอะไรอ่ะตัวผมเองนี่เป็นคนที่สมาธิค่อนข้างที่จะสั้นหน่อยนะผมเป็นคนสมาธิสั้น <laughs> นะครับนะแล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือตัวของผมเองนี่เป็นคนที่ทำความดีกับคนไม่ขึ้นด้วยเนี่ยโอ้โห ทำดีไม่ขึ้นตรงไหนเพื่อนพอเข้าใจไหมทำดีกับครอบครัวยังไม่ขึ้นเลยผมนี่โอ้ยเฮ็ดดีกับเมียนี่แหละเฮ็ดดีบ่ขึ้นนี่พี่น้องจมให้เมียได้เดียว เฮ็ดดีบ่ขึ้นเลย <laughs> ผมบ่ได้เว้าใส่ผู้ใดเด้อ เว้าใส่เจ้าของ คนฟังก็ลุ้นอยู่นะครับนี่เห็นไหมโอ้ยสีตัวนี้ค่อนข้างดำแล้วนะเพื่อน นะครับเนี่ยดูด้วยนะครับนี่ มันร้อนมากแล้วนี่นะ อุ้ยหรือว่ามันดำเฉพาะฝุ่นเนี่ยนะครับ โอ้ยฝุ่นมันดำ ฝุ่นมันดำตัวพี่น้อง ตัวนี้มันไฟแบกเบอร์อะไร <laughs> โอเคเด้อ ผมไปเปลี่ยน C ก่อนนะครับนี่นะ470ไมโครฟารัด25โวลต์เนี่ยอันนี้ก็470ไมโครฟารัดเหมือนกันอันนี้มัน470ไมโคร35นะครับ จุดวงจรที่ผมเล่าให้เพื่อนฟังนะตรงนี้มันจะแตกๆหน่อยนะเพื่อนนะเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ เนี่ยเราต้องบัดกรีด้วยนะเนี่ยเห็นไหม นะครับเราต้องให้ความสำคัญกับไอ้จุดบัดกรีนี่ด้วยไอ้เครื่องจีนมันหลุด <laughs> มันหลุดนะครับนะ ทีนี้บางคนบอกว่าโอ้โห470ไมโครฟารัดมันหาซื้อยากจริงๆเลยที่บ้านไม่มีผมก็ไม่มีเหมือนกันมันหมดแล้วนี่เลย1,000ไมโครฟารัด25โวลต์ <laughs> ใส่เข้าไป2จุดเนี่ย1,000ไมโครฟารัด25โวลต์เลยเพราะว่ามันใส่อะไรมา มันใส่1,000ไมโครไอ้470ไมโครมา16โวลต์ใส่มา ไม่เป็นไรใส่25ไปเลย <laughs> ใส่1,000ไมโคร25ไปเลยตัวหนึ่งมันเนี่ยตัวนี้มันเนี่ย470ไมโคร35โวลต์อยู่จุดเนี้ย ทำไงต่อไม่มีอ่ะไม่มีก็ใส่1,000ไมโคร35โวลต์ไปเลยนี่ เริ่มมั่วแล้วเนี่ยตัวนี้ก็ใส่ตรงแถวแถวนี้นะครับ โอเคนะครับนี่ก็คือการแทน C ได้เพราะว่าภาคจ่ายไฟตัวนี้มันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงค่ามันได้นะครับนะมันเป็นอย่างนั้นนะเพื่อนนะไม่ใช่ว่าโอ้โหหาซื้อไม่ได้หาซื้อไม่ได้จบเลยงานไปไม่ได้พวก C พวกนี้มันเพิ่มเติมได้ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆนะ ได้ มันไม่เหมือนเบอร์ IC เนี่ยบางทีเนี่ย IC มันหาไม่ได้มันหาแทนไม่ได้บางทีตันเลยนะครับงานนะแต่ว่า C พวกนี้ได้มันเป็นไรไม่เป็นไรไปคิดอะไรมากนะครับ C พวกนี้ใส่ได้นะครับ บางคนนะเป็นช่างมือใหม่อยู่หาซื้อไม่ได้ขี่รถเลาะหาซื้อ470ไม่มีก็โอ้โหหยุดงานไว้ สั่งเว็บไซต์อะไรต่างๆนี่กว่าจะได้ของเลยครับนะ1,000ไมโครฟารัดเนี่ยใส่เข้าไปเลยนะเพื่อนนะ ไม่เป็นไรสบายสบาย ไอ้ที่มันไม่สบายทีนี้มันได้มาบัดกรีอ่ะ โอ้โหตาลายเลยนะเนี่ยนะตาลายเลยและอีกจุดหนึ่งนะที่มันหลุดบ่อยนะเดี๋ยวพลิกตัวนี้มาดูนะ มันจะเป็นเหมือนกันไหมนะเดี๋ยวดูก่อน โอ้ยเหมือนกันเลยนี่ไอเนี่ยเห็นไหมนี่เห็นขามันนะเห็นไหมครับ เนี่ยเหมือนกันเลย เนี่ยหลายๆเครื่องที่ผมซ่อมมาเนี่ยเห็นมันหลุดเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยตรงเนี่ยตรง L เนี่ย ถ้าตัวนี้หลุดเนี่ยภาพมันจะไม่เต็มจอนะภาพมันจะเนี่ยไม่ได้การเลยเนี่ยเห็นไหมเหมือนกันเลยนะครับเพราะว่า เครื่องที่มันหลุดแล้วเครื่องอื่นมาแล้วก็ต้องดูแล้วก็สังเกตด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะนี่ไอ้ที่แผงเนี่ยนะครับนะแผงวิดีโอแอมมันเนี่ยเห็นไหม มันก็มีหลุดนะมันร้อนนะครับตัวนี้ ร้อนจากไหนอ่ะมันร้อนจากไอ้ตัวไส้หลอดนะครับร้อนจากไส้หลอดแล้วก็มันก็มาทำให้จุดบัดกรีพวกนี้มันหลุดหลวมนะครับเพราะว่าเขาผลิตมานานแล้วด้วยตะกัวนะมันไม่ใช่อะไรที่มันจะมายึดติดกัน 1,000,000%นะไม่ใช่นะครับขี้กัวเนี่ยมันไม่ได้ติดกัน 1,000,000%เด้อขี้กัว มันร้อนมันก็แตกได้นะครับขา IC ก็สำคัญด้วยนะนี่ขา IC พวกนี้ IC 1 ชิปมันนี่นะครับนะดูด้วยแจ็คถอดออกถอดเข้านี่บ่อยมีปัญหาได้รวมไปถึงขา tuner เนี่ยมันไม่ค่อยได้ใช้แล้วแต่มันก็รวนนะถ้ามันไม่ต่อเนี่ยไอขาไอ serial coaxial data มันนะถ้าตัวนี้ไอ ขา serial มันหลุดนะกดสั่งงานมั่วไปหมดก็มีเหมือนกันนะไอเนี่ยนะดูด้วยนะครับสุดท้ายแล้วบัดกรีหมดเลยโอ้โห3 ชั่วโมงก็ไม่เสร็จไอที่ผมทำเนี่ยนะครับเพื่อนๆนี่หลักใหญ่ใจความเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนแล้วผมจะมาชี้ให้ดูนะ นี่บัดกรีนะซะจนทั่วแผ่นเลย เห็นไหมครับ โว้ ยอดจริงๆเลยนะครับนั่นเพื่อนนะทีนี้มันก็จะแน่นแล้วนะทีนี้ ไม่หลุดง่ายแล้ว เพราะว่าผมต้องให้ความสำคัญกับการบัดกรีตัวนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับนะ เนื่องจากว่าการขนส่งอะไรต่างๆนะครับถ้าเราซ่อมเฉพาะจุดบัดกรีเฉพาะจุดไป ปัญหาเกิดแน่นอนนะครับเวลาขนส่งกลับบ้านขี่รถกลับบ้านหลุดกลางทางนะครับ มีโอกาสไปถึงบ้านเปิดไม่ติดเลยเนี่ยนั่นเลยนั่นเพื่อนนะเล่าสู่ฟังนะครับ470ไมโครไม่มี1,000ไมโครใส่เลย ตัวสีน้ำตาลนะ1,000 ไมโคร 35 2ตัวนั้น1,000 ไมโคร 25 ใส่ก็ไปเลย ได้แน่นอนทีนี้เราก็ไปดูภาพดูรูปมัน โอ้ ตรงโยกนี่ก็จะหลุดแล้วเนี่ยฮะเสียบเข้าไปหน่อยนะนี่นะ <laughs> มันต้องสุดยอดแน่ๆเลย นี่เรียบร้อยแล้ว ดูด้านบนดูด้านบนเห็นไหมเห็นไหมหายละนะครับไม่มีเส้นแล้วนะนี่นะเห็นไหมเห็นไหมนะครับ สีทีวีสวยๆนะแต่ว่าถ่ายภาพออกมาทำไมมันเป็นแบบนี้นะกล้อง Oppo นะครับนะสีมันจะจางลงไปเฉดหนึ่งนะ โอ้นะครับไม่สวยโอ้ฝนกำลังมาแล้วครับโอ้โหนะครับนะผมต้องไปก่อนนะครับนะเพราะว่าฝนกำลังมาแล้ว ฟ้ากะครึ้มแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนมาแล้วนะครับนะตกแล้วฝนตกแล้วฮิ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 ว